สัมพุทธัสสะ
มีอีกตอนหนึ่งนี่ดูก็ได้หนูก็ได้เวลามาหนูมาแม่เขาไปเบิ่งได้เนี่ย สาม เก็บของเก็บของเร็วๆหาของกัน เออ เอาตรงนี้ตรงนี้ เออ ที่นี่นะ ว่า เจ้า ก็คือมายา พิจารณา จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ คณะบุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมบำเพ็ญประโยชน์ สร้างจิตสาธารณะ โดยการทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ สถานที่ณวัดเรืองอุทัยสิริมงคล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู